โนนงามนามตำบล ผู้คนใฝ่ธรรม งามล้ำประเพณีฮีสิบสอง ของดีผ้าทอมือ เลื่องลือเกษตรกรรม น้อมนำสามัคคี แหล่งมากมีภูผาเด่น เส้นทางสู่ผาชื่น วารินครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม ขอยินดีต้อนรับท่านคณะอนุกรรมการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล การปฏิบัติราชการขององค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อกำหนดประโยชน์ตอบแทนอื่นเป็นกรณีพิเศษ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความยินดียิ่งครับ องค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม อยู่ในเขตพื้นที่การปกครองของอำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ อยู่ทางทิศตะวันตกของอำเภอปทุมราชวงศา โดยมีระยะทางประมาณ สิบสอง กิโลเมตร มีระยะทางจากจังหวัดอำนาจเจริญประมาณ ยี่สิบสอง กิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ครับ ทิศเหนือติดกับตำบลหนองข่า อำเภอปทุมราชวงศา ทิศใต้ติดต่อกับตำบลลือ อำเภอปทุมราชวงศา ทิศตะวันออกติดต่อกับตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา ทิศตะวันตกติดต่อกับตำบลเหล่าพรวน อำเภอเมืองอำนาจเจริญ เนื้อที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม มีเนื้อที่ประมาณ สี่สิบสองจุดสี่แปด ตารางกิโลเมตร หรือประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ ไร่ ข้อมูลจากที่ทำการปกครองจังหวัดอำนาจเจริญ ตำบลโนนงาม มีสภาพพื้นที่ทั่วไปจะมีลักษณะเป็นเนิน และที่ราบสลับที่ราบลุ่ม โดยจะลาดเทจากทางด้านทิศเหนือ เขตพื้นที่สูงบริเวณหมู่ที่ หก บ้านคำไหล และหมู่ที่ เจ็ด บ้านนาเรือง ลงมา มีแหล่งน้ำไหลผ่านคือห้วยจิกเป่า และห้วยพระเหลา ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ วิสัยทัศน์ขององค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม เป็นหน่วยงานกลางในการบริหารงานท้องถิ่นที่ดีมีมาตรฐาน อัตลักษณ์ของตำบลโนนงามเป็นสังคมชนบท ข้อมูลบุคลากรในหน่วยงานประกอบด้วย คณะฝ่ายบริหาร นำโดยนายธรบุตตะ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม นายสมพงษ์สุยรัตน์ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายวิชัยบุตตะ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบล นายสำเริงมิ่งขวัญ เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนตำบล ฝ่ายสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงามประกอบด้วย นายประเสริฐทำความชอบ ประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม นายสมานพลแสน รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นายบุญมีป้องแก้ว เลขานุการสภาองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวบุญน้อมคำจันทร์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล หมู่ที่หนึ่ง นายประสาทโพธิสาราช สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สอง นายโอดคำกัญญา สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่สี่ นายทองใบศรีทน สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่หก และนายสิทธิศักดิ์ทองวงศ์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่ที่เจ็ดครับ ข้อมูลหัวหน้าส่วนราชการในหน่วยงานประกอบด้วย นางสาวกฤษณารัตน์ กุลสิงห์ รองปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นายดลธนทัศน์แร่ทอง หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นางประภาวดีวันคำ ผู้อำนวยการกองคลัง นายสุรพงษ์พุทธิวงศ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองช่าง จ่าเอกประดับสุขนวล ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และหน่วยงานที่หกครับ นางสาวรุ่งนภาปาตาสี นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ บุคลากรในสังกัดสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงาม ประกอบด้วย นายดลธนทัศน์แร่ทอง หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบล นางสาวสุดารัตน์ จริยกุลเดโช นักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการ นางพิษณุกรเข็มแก้ว นักพัฒนาชุมชนชำนาญการ พันจ่าเอกอาทิตย์จำปาหอม นักทรัพยากรบุคคลชำนาญการ นายพิเชษฐ์ศรีจันทร์ นิติกรชำนาญการ นางสาวสุมิตรารัฐเมิน เจ้าพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยชำนาญงาน นายศักดาหมิ่งทอง เจ้าพนักงานธุรการชำนาญงาน กองคลังประกอบด้วย นางประภาวดีวันคำ ผู้อำนวยการกองคลัง นางสาวปิยาพรมุทาพร นักวิชาการการเงินและบัญชีชำนาญการ นางรุ่งตะวันลาทา เจ้าพนักงานพัสดุชำนาญงาน กองช่างประกอบด้วย นายสุรพงษ์พุทธิวงศ์ นายช่างโยธาชำนาญงาน รักษาราชการแทน ผู้อำนวยการกองช่าง นายนาราวิทย์หาดี นายช่างไฟฟ้าปฏิบัติงาน นายอมรพันธ์ลาภสาร พนักงานจ้างตามภารกิจ กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ประกอบด้วย จ่าเอกประดับสุขนวล ผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม นางขวัญใจเงินหมื่น นักวิชาการศึกษาชำนาญการ กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ประกอบด้วย นายดลธนทัศน์แร่ทอง รักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม นายสมชายสุวไกร นักวิชาการสุขาภิบาลปฏิบัติการ และนางสาวสิริรักษ์ป้องแก้ว พนักงานจ้างทั่วไปครับ และหน่วยงานที่หกครับ หน่วยตรวจสอบภายใน ประกอบด้วย นางสาวรุ่งนภา ปาตาสี นักวิชาการตรวจสอบภายในปฏิบัติการ
กราบไหว้บูชาเจ้าคำพงพระปทุมวรราชสุร ยวงศ์ปฐมเจ้าเมืองอุบล ราชธานีศรีวนาลัยประเทศราชดำรงองอาจ ชายชาตินักรบไทย ท่านเป็นโอรส ในเจ้า พระตาหลานเจ้าพระวอผู้มีบุญญา ผู้ครองนครเขื่อนขันกาบแก้วบัวบาน